โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา PBNF นะครับ แล้วก็จะเล่น Minecraft เอาตัวรอดในโลกเวทมนต์อีกแล้วนะ ก็จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยดีกว่าพอ
ไม่ลืม
โอเค วันนี้เราก็อีกคนนึงได้มาร่วมวงกันแล้วนะ ก็คือ นัท <laughs> อย่าตีเฮ้ย
คุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์กันสัมภาษณ์
คุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สัมภาษณ์ด้วยขวานเออสัมภาษณ์ด้วยดาบดีกว่าชื่ออะไรครับ
โอ้ ครับ ชื่อนัทครับ
<laughs> ชื่อนัทนะ ก็
ใช่
ไม่ใช่โบนัส
ครบแก๊งแล้วฮะ
ชื่อ
นะเว้ย
วันนี้
นัทอายุ14ปีครับอายุ44ปีนะครับ ไม่ใช่ 14ปี
โอ้ย โอ้ยทุย
ก็
อะไรเนี่ย
วันนี้เราก็มาเอาตัวรอดกันต่อ ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลย
โจะ
เตียงก็ไม่มีด้วย
โจะ
ก็
โจะโจะโจะ
ไปกันเลย
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
มีเตียงไอ้มีขนแกะอยู่มีขนแกะอยู่3อันเดี๋ยวครับเตียงให้ก็
เป้าหมายวันนี้น่าจะหาแร่นะ
วันนี้
ไม่ชื่อ
ใช่เหรอไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้วงั้นแหละ
โอเคครับเราก็แป๊บหนึ่งเราจะถ้าคลิปนี้ทำอันนี้ได้ก็คุ้มแล้ว
อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ไม่เชื่อ
นัดอ่ะ
ลงถ้ำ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 
นัดอ่ะมีเตียงละ จะสปอนซะ
ลงถ้ำกันเพื่อนถ้ำกัน
เดี๋ยว
ลงถ้ำลงถ้ำ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรโต๊ะเวทมนต์นะ ถ้าทำได้
ไปดู
เนี่ย
นะ
พี่โต
อายุ44ปีเนี่ยต้องเรียกเขาว่าลุงนัทลุงนัท
เฮ้ยไม่ใช่นะ
เป้าหมายเรา
ใจเย็นใจเย็น
คนไม่
ต้องหาทอง เราต้องหาทอง
ทองเหรอไอ้
ใช่ใช่
ไม่
เค
มีทับอยู่ไหม
เราก็เล่นกันเรื่อยๆนะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า
ครับครับ
เอ้ย นี่ไง ผักเราโตมาแล้ว เก็บเกี่ยว
เออเป็นเป้าอยู่นะ
คลิกขวาเลย
เอ้า
ก็มีคนเจออะไรน่าสนใจนะฮะ
โลโมเมนต์
เอ้า
โอ้
กัดหลังกัดหลังไปกับ
โห
นี่คือ
อะ
เป็นถ้ำใต้น้ำตอนนี้
มานี่ มานี่ช่วยด้วย
มอนเยอะเหรอ
มอนมัน
ไปกันทีละสองคนไปกันทีละสองคน
เฮ้ยเฮ้ย ที่ขับไม่ใช่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอถ้ำเจอถ้ำ
ครับ ไว้ไอวันพิกัด
มั
เดี๋ยวนะ
นลงมาลึกอะ ลืมมาดิ
เรียบร้อยแตกเลยอะไรเนี่ย
เกิด
พี่อยู่ตรงไหนอะตอนแรกอะ
มันจะอยู่ใกล้ภูเขาอะพี่ขุดลงมาเป็นขั้นบันไดลงมา
เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงไหน
skeleton เยอะมากเลยใครก็ได้ลงมา
เดี๋ยวขอฆ่าตัวตายแป๊บ
เดี๋ยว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  เอ้ยรอด้วยรอด้วย
มองไม่เห็น มืดมาก
โอ้ยที่ไหน
shader นี่มืดมาก
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเจอพ่อมดเจอพ่อมดตาแดง ตายแล้ว
จุ๊บ
กลางอาณาเขต
จุ๊บ
เทียนไร้เขต
นะ
จุ๊บ
มันเอ้ยมันไม่ตีอ้าวตีนี่หว่า พอดีเลยฆ่าฉันที
แต่มันก็จะฟรีใส่พี่
สวัสดีครับน้องอะไรเงี้ย
โอ้ยเอฟเฟกต์ระเบิดตรงนั้นวะน่ะ
โอ้โห
โอ้โหบ้านมีตัว
โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลุยกันต่อ
อะไรไป
ตุ้ม
ตูม <laughs> นอนเถอะนอนสักที
เรียบร้อย <laughs> บูชาเตียง
<laughs> ใครมา
บูชาเตียง
โอเค ตอนนี้ก็ ถ้ำที่เจอก็อยู่ตรงนู่นนะตามมาดิ
ตรงไหนนะข้างล่างยังสำรวจไม่เสร็จเลยใต้น้ำอ่ะ
แต่เราไปเองก็ได้เราไปตัดไม้ก่อน
ไป
ฟิวมีสิ่งจะให้ฟิวเดอะซัน
ไป อะไร
กับบิวมีสองพี่น้อง
แป๊บนึงพี่ทำท็อตก่อน
ทำในของ
อะไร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 
เต็มหัวเลยอะไร
อะไรวะ อะไรอ่ะ
บนหัวดิ
เฮ้ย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  อะไรอ่ะ
ว่าเดี๋ยว คลิปเหรอ
ไปบิว
ถ้ำอยู่ไหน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 
ได้ตรงก้อนหิน
ฟิวไปกับนัท
ถ้ำนี้อ่ะไปไปไปนี้ได้ไป เบา
บิวพี่ลืม
เบา เบาเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงไปเลยลงไปเลย
ระวังเครื่องปิ๊บ แล้วเนี่ยระวัง เรื่องสเกลิกัน
ตอนนี้น่าจะแยกเป็นสองสองนะครับผมลงตั้งกัน
สเกลิตัน สเกลิตัน
ใช่ใช่เราไปกัน
สองสอง
นะ
สองสองแป๊บนึงบิวพี่ลืมว่ามันอยู่ตรงไหน
นั่นผมกำลังฆ่าซอมบี้อยู่
อะไรกัน
ต่อยเปล่าซอมบี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต่อยเปล่า
เดี๋ยวนะ
ต่อยเปล่า
นี่
ต่อยเปล่า
นี่
โอ้ยหมื่นเนาะ
หลุมไหนวะหลุมอยู่ตรงไหนวะ
หมื่นเนาะ น้ำเนี่ย น้ำไหนโคตรระเบิดเหรอ
นี่ไง
หวานอ่ะ
<laughs> บิวทำ mark ไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยยา
อะไรวะตรงนั้น
อ้าวไอ้เหี้ยพอหมดยาดิเฮ้ย
<laughs> เจอพ่อมดอีกแล้ว
นี่แหละ นี่แหละ
ไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ไหน
อ่ะ เออเอออย่าเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเจอสเกลอีกโอ้โหโชคดีเลยน้ำตาแทบไหล
ไป
พ่อจ๋าแม่
อยู่ใต้นี้แหละโอ เพลงนี่โอ้เจอ
เดือนต่อ
emerald
โอ้ถอยถอยคือถอยแล้ว
โอ้ได้ emerald แล้ว
ถอย
ลงเลยตอน
พี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย บิว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แร่มานา
ถึกจังอะ
แม่ง
ถึกจังอะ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 
ได้อะไรอ่ะ
พี่
มันจะได้เป็น
ได้
มาเร็วผม
มานา
อะไรอ่ะ
พี่ฟิวปล่อยก่อนพี่ฟิวปล่อย
เหมือนดอกไม้อ่ะ
เดียว
อ๋อเออ
เดียว
เฮ้ยบิวถ้
ขอแค่มันอยู่ชั้นที่12นะพี่ ชั้นที่เท่าไหร่
ฝั่งนู้นเขาชิวกันจังเนาะ
ำก็เจอเพชรละเจอเพชรละเจอเพชรละ
ฝั่งนู้นไม่ชิวอ่ะ เดี๋ยว
พี่แอคจะระเบิดแล้วตอนเนี้ย
ใจพี่
เหมือนกัน
ใจพี่ขดลงไปไหมอ่ะด้านล่าง
ไม่ใช่ถ้ำอ่ะไม่มีอะไรเลย
มันเหมือนมีถ้ำหนึ่งอยู่นะเพราะตอนที่แบบตายอะมันจะดูบักๆหน่อยอะไอตอนมัน
เอ่อ
แค่มาดูมาพักเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
บิวฆ่าพี่ที
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่
เออมันต้องขุดลงซะแล้วแต่แบบเนี้ย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในถ้ำอีกทีนึงก็ได้ของมานิดนึงหาของไม่ค่อยเจอ
โอ้นิดนึงจะเปิดในเช็คให้แล้วกันเดี๋ยว
ไหนนะลงทางแล้วไหนน่านะ
อยู่ตรงน้ำไง
นะอย่าพาลงเดี๋ยวเฮ้ย
อุดดีไหมเดินยากอย่างนี้อุดดีไหม
เลยเลยเลย
อ๋อ เดินยากจัด อุดเลยไม่สน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ยากหรอกแค่เราต้องทำใจให้เดินให้ได้แค่นั้นเอง
ไม่ ไม่
ว้า
ไปไหนนะ
อ้าว
ไปไหน
ลงล่างนี่
งั้นพี่ลงด้วยแต่พี่จะลงคนละทางกับนัท
ใช่ไหม
ประมาณต้นสัก
เฮ้ย
โอ้โอ้ของดี ขุดมาตั้งนานไม่เจอเลยอะไรรู้ไหม ทองนะ
อ่ะ เออไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ นี่เป็นไงพี่กู
ว้าว
เลวีน
ยืนอยู่ตรงเนี้ยพี่
มันถ้ำกว่า
ยืนอยู่
อะไร
พี่ยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็จะมีลิงบาบูนอุ้มสิงโตอะ
แล้วก็โยน
อ๋อมันไม่
เกินไป
ที่โพงไม่ใช่เลวีนะมันเป็นถ้ำใหญ่
อ๋อรังผึ้ง
เออเผื่อจะมีทอง
รังผึ้ง
เผื่อจะมีทองนะ
อ่าเวนยาบาราเร
ขุดรังผึ้งกลับบ้าน
เดี๋ยวข้างใน
ยาเย
เดี๋ยว
จะมีทอง
นี่เรียกเลวินบุรี
ไม่ตอนแรกดูจากข้างบนเหมือนเลวี
อืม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 
โอ้ เตรียมขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอืม
เอ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นัดเจอลาวาพอดีเลยตรงนี้มีบ่อ
จะบอกเรามานะ
โอเคก็ได้แกะขนแกะมาแล้วแล้วก็กลับไปทำกันเลยดีกว่าโต๊ะคราฟกับ
นะครับ
ไม้คทา
ทำไหน ไม่รู้
ตัวค้ากับไม้กระทา
ใช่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 
ทำ
โอเค
ทำอะไรไว้
เดี๋ยว
อย่างแรกนะครับเราก็ต้องใช้
เดี๋ยว ขอ
ตั้งไหนดี <laughs> เดี๋ยวทำไมเตาเยอะอย่างนี้
เราพูดเยอะเลย
โอเคนี่ไง
มีคนแก่อีกไหม
ต่อไปมาทำไม้คทากันดีกว่าครับเนี่ย
ว่า
ทำไงแล้วนะ
ไม้คทาก็ต้องใช้ ทองเป็นนักเก็ต
ใช้
แล้วก็สติ๊ก
ทองสติ๊กโอเค
แล้วก็ใช้คริสตัล
เพราะว่าเราต้องทำ อันนี้เยอะเพราะเราต้องทำอันนี้เยอะเลย เข้าใจ
ว่า
มัน
เหมือนเราจะยังใช้มันไม่ได้นะ
คือถ้าเกิดเราร้องเพลงติดลิขสิทธิ์อะ
ราคาเขาสูงเกินเลยราคาเขาสูง
เราติดลิขสิทธิ์
ไม่รู้
นะเดี๋ยว
มาลองสักหน่อย
ก็คือเราต้องอัพ ขั้นไม้คทาก่อน เราไม่สามารถอ่านได้
แหวนนี่หาจากไหน
เออได้เวลาเดินทางหาพ่อมด
พี่บูแหวนแหวนคราฟไม่ได้สักอันเลยนี่
ต้องหาตามดัน
โอ้โห ไม่มีแหวนหนึ่งคราฟได้สติ๊กบอมก็ไม่ใช่
มาอีกอันนึง ตั้งไว้อีกอันนึง
โอเค มันคราฟง่ายๆเนาะ ของตามกล่องก็หยิบมาคราฟได้เลย
ใช่ใช่หรอก
แค่มีทองเราก็ใช้ได้แล้ว
มีเหล็กเพียบเลยพี่สร้างบ้านเหล็กดีกว่าชิว
ใจเย็นใจเย็น
อนาคตเผื่อได้ใช้
ไปนู่นกันไหม ไปเดินทางหาหอคอยพ่อมดกัน
ๆได้ได้เดี๋ยวขอเอาเหล็กมาอัดก้อนก่อนแม่งโคตรรก
เด็กต่อไปเพื่อนเด็กต่อไป
เหล็กเยอะเหรอ
เยอะเยอะเนี่ยดูในนี้ดิมีหกเสียน
โห เยอะนะเนี่ย เฮ้ย คลิปนี้เราก็ ไม่มีอะไรมากนะก็แค่หาแร่
ได้อย่างเดียว
รัว
ใช่
เหล็ก
แต่
โอ้ยเหล็กคือโอ้ย
ด้วยเหล็ก
ๆรวย
เอาไปมาแจก เนี่ยต้องแบบนี้เลย
มีเหล็กอีกไหม ขอหน่อย จะทำชุดใส่
โอ้เข้านู่นหมดเลยเข้านั่นหมดเลย
อยากได้เหล็กใช่ปะ
เออ
อ่ะคุณเอา
สวย ดูดิคนเรา
คนเราอะเนาะ
สวย ตึ๊บ ตึ๊บ มาครับชุด
โอ้โหบล็อกเหล็กทำเป็นบล็อกเลยเฮ้ย
จึ๊บ
นี่ไงรวยรวยนี่ดูโชว์ดูโชว์
โอ้มี
จึ๊บ
เป็นมีชุดเลย
เฮ้ย ขาดเหล็ก ทำไม่ได้
โอ้โหเดี๋ยวนัดเดี๋ยว
ของสะสมของสะสม
โอ้โห โกเลม ไอรอนโกเลม จิกให้หมด
เอ้ยขอด้วยต้องไปต้องขอ
โอ้ยเราหุ้มตัวให้ดี
ทำของเหล็กดีกว่า
เราจะออกเดินทางไปหาวันพีซ
อ่าพี่เอาไป
เอโอซีเลโตใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้ ปลา
เราจะเดินทางกันเลยไหม
นะ
ให้
ตอนนี้รีบจังอ่ะเฮ้ยรีบจังอ่ะ
หรือเร่งความเร็วให้แล้ว
รีบเนาะคุณแดนรีบเนาะ
ไม่รีบ ชิวๆ ได้โลมาแล้วฮะ
ชิว
โอเค พร้อมเดินทาง อีกอย่างที่ต้องทำก็คือสมุดอัพคาถาให้มันเป็นอีกขั้นหนึ่ง
ใช่เออทำไงนะบอกหน่อย
ต้องไปซื้อขาย
เพื่อใช้ BC
ใช่ NPC พ่อมดที่ตาไม่แดง
จะรู้ไงแต่ไม่เด้งเด้งไม่เด้ง
ก็ดูดีว่าตามันแดงไหมแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ว่าแต่มันอยู่ตรงไหน
ค่อยเดินดูก็ได้นะหาดูไปเจอ
มันต้องอัพไปทีละขั้นด้วยนะประเด็น
ที่เรารู้หาก่อนจะออกเดินทางใช่ไหมล่ะต้องมีอาหารก่อนด้วย
อ่าพี่ปู
ว่า
เอ็กซ่อนไปไหน
หืม
ไอ้เหล็กที่อัดบล็อกแล้วอ่ะหายไปหมด
อยู่ที่ฟิวอะ
อ้าวเอ้ย
กูเก็บไปแล้วนะ
เก็บใส่กล่องไว้ละนอนนอนนอน โอ้โหแต่ละคนนอน เห็นแล้วเครียดเลยแล้วเตียงไปไหนนี่
บิว
พี่วิวอยู่ที่วิว
เฮ้ย
อ่ะนอนละ
อธิบาย นอนไม่ได้อะคลิกบิวดิ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
อ่ะนอนไงกัน
นอนยังไงก็นอนไม่ได้นะ
งั้นได้เวลาเดินทางกลางคืน บ๊ายบาย
ว่าเราไม่ทำอะไรไว้หน่อย
เดี๋ยวเดินทางคือจะเดินทางเลยเหรอ
ไม่เอา
ไปละไม่สน
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
<laughs>
โอ้
เจอกัน
โอ้โห
โหฝนตกเนี่ยพูดปุ๊บ
เนี่ยไม่หมดไม่ได้ไม่ได้สาบานเลยนะเพื่อน
เนี่ย
เราจะเดินทางตอนนี้เลย
เดี๋ยวไปเดินไปเดินเดี๋ยวไปเดิน
ไม่ให้ไปเราจะไปในทางที่ไม่มีใครตามทัน
เอาได้วิ่งตามแล้วนั้นไปแล้ว เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอด้วย
แล้วฟิวไหนรายงานมาสิ
พี่ปูพี่ปูเห็นพี่แล้วพี่
มันเป็นหอคอยอ่ะหอคอยน่าจะเวทมนต์แหละมั้งนะ
เฮ้ยในที่สุดเจอแล้วฟิวอยู่พิกัดอะไรส่งมา นัดกลับเลยไปหาพ่อมดกัน
เฮ้ยจริงด้วยโอ้โห
วิ่งจับพี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยแต่พอพูดนี้มันไม่ค่อยสู้ดีว่ะเฮ้ยมันจะไฟกับกูเลย
อย่าไปทำอะไรในบ้านมันนะ
กูเปิดเข้าประตูมาเองโอ้ ไปคนนะ
-148เลยเหรอ
แสดงว่าบิวตั้ง auto click เอาไว้
ใช่เหรอ
เพราะมันเดินแบบ pattern เดิมเลยแล้วก็ลงน้ำเดิม
อุ้ยของดี เอาทองมาด้วยก็ได้ถ้าอยากเลขเลยอ่ะเอาทองมาด้วยก็ได้
ใช่เท่าไหร่
หัวต้องอ่ะ
ใช้แลกเลยใช่ไหมอ่ะใช้ทอง5 อันได้อะไรวะ ระดับธรรมดาระดับสีชมพูอ่ะระดับอะไรวะ
เอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราไปอยู่
ระดับ master คือใช้อะไรอ่ะเมื่อกี้
เอาทองมาเอาทองมา master เรายังไม่ถึงขั้นสูงสุดเลยนั่นน่ะ
แอตตาไดมอนด์คืออะไรนี่
ไม่รู้ ไอฟิวไปใกล้จริงเหรอ
มาแล้วเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
เห็นบิววิ่งลงน้ำรัว
อ๋อใช้ออโต้มือเองแหละ
ผสม
ๆโอเคตอนนี้ตามหาฟิวกัน
มันก็แค่พลังแห่งออโต้มือนิดหน่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ
วิ่งลงน้ำรัวๆไปอะไรไปเฮ้
ตูมาสตินะตูมาสตินะนะ
400 กว่าเลยเหรอฟิว
ปิดคลิปยังเนี่ย
ลบ400เมื่อกี้มันแก้ปะได้ปะ
ปิดคลิปยัง
ไม่ได้อ่านหรอพี่ ทำอะไร
เออไฟกันแล้วเว้ย
อ๋อตีคนอื่น
นอนก่อนเร็ว นอนไม่ได้นอนไม่ได้เว้ย
ยังไม่เช้า
เอ้ยยังไม่มืด
ไม่ใช่
ไอ้นำไปเร็วไหมจะไปเร็วไหมเร็วเร็วเร็ว
ไปไป
มามา
ไหน
เปิดพิกัดเราไว้ด้วย ลงไปกันหมดเลย
จริงดิ
ใกล้ถึงยังไอ้ฟิว
เอาเลย
ไกลอยู่นะบอกก่อน
กล้าพูดได้ว่าใกล้บ้านไอ้ฟิว
เออ เอามันก็ใกล้นะ
ถ้าใกล้ต้องเดินไป2
ใกล้
วิถึงแล้วนะ
เป็นสถาใครใส่มานาเข้าไปแล้วกดเลย
นี่ไง
สัตว์มันเดินตามหลังมาเป็นขบวนเลย
โอ้ตอนนี้ถึงแล้ว หอคอย ฟิลลี่เป็นคนเจอฮะแล้วก็ต้องมาสำรวจกัน
ที่พูดไว้สมุดทั้งหมดเนี่ยจะเอาไปรวมมาแล้วนะ รวมมาแล้วนะ
ฮะ
สมุดที่เจอเนี่ย
อะไรนะ เอารวมๆไว้เอ้ยขึ้นไปดูมีอะไรบ้าง ไม่มีท็อตเลยมืดจัง มีนี่หว่า เฮ้ยพ่อมดตาดีเหรอเฮ้ย
อุ้ย Thunder Bomb ว้าว
มันจะไฟกูอยู่เลย
เขาคุยเหรอเขารับจ้างคุยด้วยเหรอ
ของเราต้องแลกเป็นระดับโนไว้อะอันเนี้ยแลกได้
ไอ้ที่บอกที่เอาทองอ๋อเอาทองมาได้ไง
ประเด็นคือไม่ได้เอาทองมา
เอา ไปเลย
ผมเอามานะ หยอกเล่นไม่ได้เอามามีแต่โกอินกอตไอโกนักเก็ต
เฮ้ยบิวมีเท่าไหร่เราเอามารวมกันอาจจะพอดีนะ
เอา
แค่8 อันนะ
สวยไปหาไม้มาตัด
เอาไหม
อย่าทุบในบ้านนะเดี๋ยวมันหัวร้อนมาทุบบ้านมัน
ปวดร้อนเลยเลย
พี่ภูได้พลังมา Thunder Bomb
ใช้ได้ไหมอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้โอ้โห
โอ้โหเป็นไฟ
ระดับนอไว้อะไรสักอย่าง
เป็นโนไว้ไม่ใช่
หนึ่ง
ดีไหม
โอ้โหแต่เบา
สอง มีสองอันเอง
พี่ภูบอกตรงเบามากเลย
เดี๋ยวเราต้อง
ตอนนี้ ไฟลนคางมันจะเป็นแม่นาคพระโขนงแล้วนะ
ฟอนออฟมานา นี่สกิลฮิลนี่ว่ะ
มันพี่กู
บิวเอาเศษก็ทองไว้พี่นิดนึง
โอเคผมให้ขี้
ขาด
แม่
จัดมา
เฮ้ย
แม่แม่
มีทองที่ยังไม่ได้มีโกออลที่ยังไม่ได้เผาอยู่4 อันที่บุส
จีจะ
อะไรคือสติ๊กบอมวะ ที่นั่นเข้าได้ด้วย
โอเค
พี่บัวมานี่
อะไร พี่แลกเป็นทองแท่งมาละ
อยากรู้เนาะ เราใช้อะไรก่อนนะตักเริ่มต้นใช่ไหม
ต้องเอาเป็นนอไว้อะเราถึงจะแลกมาใช้ได้
ครับ
เก็บเอาไว้เนาะ
ระเบิดเวลา
ใช้ทองห้า
ก็คือตอนนี้มีทอง3ละ
นัด
จะแลก skill heal หรือว่า snare อะไรสักอย่างมันมี2แบบอะ
เสน่ห์
snare ใช้ทอง5ไม่พอ แต่ heal อะพอ
ไม่พอ
ตอนเนี้ย
พี่เอามาให้ผมซะเศษทองนะ
หมดแล้วของบิวมีแค่
ไปเอาทอง
ของบิวเม็ดเดียว <laughs>
ดีมาก
ใช้ฮิวเอาฮิวไหมอ่ะหรือว่าเสน่ห์
ไม่รู้
มี 3อันละ
เอาฮิวไปก่อนก็ได้เอาฮิวไปก่อน
มีที่พี่2อะ <laughs> เจ้า heal หรือว่า snare
ฮิวแบบ
heal อ่ะ ทองเราไม่มีไม่พอขาดอันนึง
มันใช้เงียนนะ
มันถ้าเอา skill heal ใช้แค่3
ใช้สามเสน่ห์ใช้ห้า
แล้วก็ต้องใช้คริสตัล4
เดี๋ยวแล้วสแนร์มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่
ทำอะไรได้
เดี๋ยวค่อย
ฮิวอะ
ลองเอาเองว่ามันคืออะไร
เอาแลกเลยบิว
เอาเร็วเร็วเร็ว
นะ ดูหน่อยดูหน่อย skill อะไรแลกมา
อ่า แรงมาละ
เดี๋ยวเราจะยืนอย่าทุบมันนะ
ทำ
เราตายนะ รู้สึกสมุดเดียวน่าจะใช้ได้หลายคนนะ
ใช่สมุดใช้ได้หลายคนแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ทัด
ใช่แต่เอา
ไหนขอลองหน่อยอ๋อ
เอา
วัดเดอะฮิล
สแนร์ มา
โอเค เราได้สมุดมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆไปทำที่บ้านเอาด้วยเลย
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
ไปไป
มีประโยชน์
ใครวางพิษเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
อ๋อ snare รู้ละ มันเอาไว้เป็นกับดักที่พื้น
เออเหมือนกับไอ้
โคตรแรง
แรงอยู่นะ
เดินเหยียบดู
ใช่เหรอ
เออเหยียบดู
มีเกาะแล้วนะ
อุ้ย
มีเกาะแล้วนะ
อ๋อ เป็นกับดัก เป็นกับดัก
โอ้ย
โอเค วันนี้เราก็ได้ของมาพอสมควรเลย ไหนได้สมุดอะไรกันบ้าง เอา
อุ๊
สวย
เรียบร้อย
สวย
<laughs>
ไหนนัดได้อะไรมาบ้างจากการลงดัน
ได้มาสองตัว
ไหนไหนไหนได้มา
เอาเพชรโชว์ไหมต้องเอาเพชรโชว์ไหมนี่
ว้ายเอ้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 ยโอ้โห ใครมันหันสรรหา
เอ้ยผมว่ากับดักอยู่
ทองลูกเนี่ย
ไหนไหนไหนเอาสมุดเวทมันรวมกันได้อะไรกันบ้างวันนี้ อันนี้ของ <laughs> คลิปเก่านี่หว่า
เออเนี่ย แต่ของที่ได้มานี่ไง อุ้ย ขอได้ไหม ไม่อยาก
ตัวที่สามมาแล้ว
ไหนนะได้อะไรบ้างสมุดเวทอะ
ก็อีกอันหนึ่งใส่เข้าไปในกระทะแล้ว
ไงอ๋อตัวเดียว
มันใช้ได้หลายครั้ง เอาสมุดออกมาเลย
จะได้หลายครั้งทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้นี้มาแล้วเหรอ อัปเกรด
อะไร
นัดได้อัปเกรดมาเหรอ
ฮะ
อัปเกรดเราอัปเกรดขั้นได้แล้วเนี่ย
สวยดิ
ไม่รู้
สวยสวยสวยสมุดเราเปลี่ยน
ไม่รู้
สวย
ได้แล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นัดเอาคืนไป
เอออนุไปไหน ไหนไปไหนหมดแล้วเว้ย
อ้าวแล้วสมุดที่เหลือหายไปไหนหมดอ่ะไม่ได้
สมุดไปไหนแล้วเมื่อกี้ระดับ A A A P I อะไรฟิลเอาไปวะเนี่ย เออนี่ เดี๋ยวรวมเวทไว้
เอาสมุดเก็บไว้ในกล่องหายไปไหนวะ เก็บเอาไป
ตัวคอนั้น
ทำไมมันเหยียบไม่เห็นมีแผลอะไรเลยอะ
ใครมีอันนั้นบ้างอ่ะอะไรวะพยคิดตันอ่ะ
เจ็บอะไร
เรามี เฮ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้วะ
นี่ได้นี้มันก็
ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวใครก็ลองเดินเหยียบเจ็บไหม
ไม่เจ๊มันเป็นทำให้สโลว์ใช่ไหมใช่ป่าวะเราไม่ใช่
นี่ไงเนี่ยโตนั้น อิสโตเนี่ย ข้างใน
มันเจ็บด้วยทำไมยังไม่เจ็บโหล
เจ็บอยู่ เจ็บแล้วก็สโลว์
พาพี่บูไปเมื่อกี้เนี่ย
สแนไงก็
เลย อุ้ย
อืม
คิดตันหน่อยเพื่อน ว้าย
<laughs>
เนี่ยอันนี้เล่มหนึ่งอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะเล่มเนี่ย
เล่มนั้นยังน่าจะยังใช้ไม่ได้นะ
คิดตันก่อนคิดตันหน่อย
เอาไป
เจอแล้วก็ได้คัมภีร์อะไรมาไม่รู้
ไหนคัมภีร์
แล้วเนี่ยมีใครสนใจเดินเหยียบไหม
อ้าวเดินเหยียบได้แล้ว
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปตายหาแน่นอน
ดูดู
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยยังไม่ได้ save ด้วย
นั่นได้ ชุดเวทแล้ว
แม่ไปเจอจากไหนนั่นมา <laughs> ได้หัวมา
อะไรวะ
มาโอเคก็ได้ของมาเยอะเลยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ลงปกติเดี๋ยว
กระทา กระทา มีมา
คลิปหน้าเราน่าจะมารีวิวของที่ได้กัน
เออ
แล้วก็เล่นกันต่อ
ไม่ไป
ขอกระทา กระทากระทา
ไม่กันต่ออย่างนี้เลยเหรอ
กูครับผม
สลับ
อะไรอ่ะ
เอ
Tome of Arcana คืออะไรอ่ะ
มันเอาไว้อัพ คาถา
พี่บูขอกระทาหน่อย
ต้องอัปเกรดยังไงอ่ะ
อะไรอะไม่มี
เลย
กระทาให้โยนให้ไหม
อยู่ที่ใครอะของพี่มีแต่อันที่มีสเนห์อะ
อาชีพวายแล้ว
ฮะ
ฮะ
มันมีแต่อันนี้ที่พี่อะเมื่อกี้พี่โยนไปแล้วไม่รู้อยู่ที่ใครแล้ว
มาถึงอันนี้เปล่าวะ
เป็นเรื่องของใครอ๋อ
เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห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  ทันเดอร์โคตรกาก
ขอสมุนหน่อยขอสมุนหน่อย
กากสัตว์
สมุดเราไม่มีแล้ว
มันเบาปะมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
สมุนนะ
มันเบามันเบาโอ้โหโอ้โหสเนห์ดีกว่าเยอะเลย
ก็นัดนะนัดทำนะไม่เกี่ยว
เอ้ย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 
สมุดสมุดอยู่ไหน
อ่ะเอาระเบิดโง่ไป
ถามสิ
สมุดหาย
ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เอาตัวรอดนะก็ไม่มีอะไรมากก็มีแต่ขุดแร่ขุดแร่แล้วก็ขุดแร่หาของก็ คลิปหน้าค่อยมาไอ้นั้นกันนะว่าเราได้อะไรกันบ้างนะก็
แล้วก็หาของหาของ
ฝากกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยรอคลิปได้เลย
กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมอย่าลืม
กระดิ่งด้วยนะฮะก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อุ้ย